นี่ก็ปลาเผือกตระกูลเผือกไง
อ๋ออันนี้ปลาตะเพียนเผือก โอ้สวยเนาะเป็นฝูงเป็นฝูง
มันคล้ายๆว่าไอ้ยีนมันย้อยได้ไงเนี่ย
ทำเป็นผลิตภัณฑ์ให้คนดูสะสมแบบ อะไรนะเก็บไว้ของแปลกๆอ่ะ ปลาแปลกๆอย่างเงี้ยให้คนดูอ่ะเป็นที่ชื่นชอบ
ไอ้นู้นไอ้นู้นหางมากเลย
อืมถ้ามีตู้ปลาอย่างนี้ยิ่งดีเนาะ เนี่ย
ฉลามหางไหมอินโดนีเซีย
ปลาฉลามหางไหมอันเนี้ยอินโดนีเซีย
อินโด
ปลาจาระเม็ดแน่นอน
ปลาแรด
เฮ้ยปลาแรด
ปลาแรด
<laughs> ปลาแรดอ่ะ
ดูโนกก่อนเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
โนก
สวย
แต่มันใหญ่ได้ยิ่งยิ่งเยอะ
ใหญ่กว่านี้อีกนะ
ตัวเป็นร้อยโลก็มี
อืม
ปลาสตือ ไม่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 ใช่ปลาตองนะปลาสตือนะ
อันนี้ปลากรายนี่ปลากรายดิ
อันนี้แม่นดูมีจุด
มันมีจุด
ปลา
จุดหกจุด
ปลากรายก็ทำไอ้นี่
มีจุดหกจุด
กินปลากราย
อู้ น่าจะดุอ่ะตัวเนี้ย
ปลาแควัว
ปลาแคปลาแค คนอีสานจะเรียกว่าปลาแค่ปลาแค
ไอ้ที่อยู่ในแม่น้ำโขงอ่ะ
อืมนั่นแหละปลาแค่จะเป็นอย่างนี้ นี่ ดูดุ
มองไปหมามันคล้ายๆปลานั่นนะนะปลาไอ้ดูด
อืม
ปากคล้ายๆกันปากเลย
อืม ปลากรายเผือกจ้าปลากรายเผือก
แต่ไม่มีจุด
แต่มันไม่มีจุดเนี่ย แปลกเนาะ
เนี่ยปลาใหญ่
ว้าว สวยมาก เขาไม่ให้เสียงดัง
ไปแล้วอุโมงค์นี่เข้าอุโมงค์ ปลาบึก
สวย
เนี่ยนี่ปลาบึกเขา เวียนกันตัวมันก็
อ่ะ
มันก็
ว้าว สวยมาก
ไอ้เห็น
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ไอ้ไทย ไทยในประเทศไทย
รัวๆ
พรุ่งนี้หนุ่มพรุ่งนี้หนิงหยุดหยุดร้านหนึ่งวันนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาหนิงยังไม่ได้หยุดเลยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้หนิงจะรวย้
โอ ยอายุหนูอายุใต้น้ำนะ
หนิงหยุดร้านหนึ่งวันนะคะเพราะว่าหนิงไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าพรุ่งนี้หนิงจะรวย
จำนวนยิ่งขึ้นมาใหญ่ เออเป็นฟูงเลยเนาะ ว้าย ปลากระตู้ขีด
อันนี้ปลากระสูบขีด
ว่ามีขีดตรงตรงตัวนี่
อ้าวจะเป็นขีดขีด ไป ไปเรื่อยๆเรา ว้า
ปลาช่อนขาเหลือง
ฮะ ไหน อ๋อ นึกว่าเหยียบปลาที่ไหน
ปลาช่อนขาหลวง
อ๋อ ปลาช่อนตัวนี้อ่ะตัวละสามสี่โลนู่นละมั้งนี่
กว่ากว่า
โอ้
หาอัพ
ห้าอัพ ใหญ่มาก ดูในกระจกเหมือนว่ามันเล็กไงแต่ถ้าดูของจริงมันจะใหญ่
ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยอ๋อเราเคยกินแล้ว เนื้อมันจะเหนียวนุ่ม เนี่ยถ้าปลาธรรมชาติเนื้อเหนียวนุ่มปลาน้ำจืด นี่ ไปไปกันต่อดูไม่หวาดไม่ไหวอ่ะมันเยอะอ่ะมีทุกชนิดหลากหลายนี่ที่พื้นก็ยังมีปลาเลย <laughs> สวยมาก
อ๋อนั่นตุ้ม
อันนี้ทางออกใช่ไหมเนี่ย
ได้ออก
ทางออกแล้ว ไหนแล้วล่ะ
ที่ปล่อยใหญ่
อันนี้ อันนี้ไข่จระเข้ น้ำจืด
อันนี้ใครระหว่างการขวา
โอ้ อันนี้กำลังฟัก
นี่ของจริงเหรอ
ของจริงจ้า
อันนี้กำลังฟักน้อง
นี่
นี่นี่เห็นไปด้วยนี่เห็นไปด้วย
เผือกจระเข้
ลูกจระเข้ที่กำลังออกไข่
อ้าวแล้วทำไมนั้นจระเข้อายุหนึ่งสามวันเป็นอย่างนั้นนะ
อันนี้ดอง
เปลือกไข่จระเข้ที่ฟักแล้ว
จระเข้อายุหนึ่งถึงสามวันดองใส่ขวด
ที่เขาตายเขาตายไง
ที่ตายใช่ปะ
อืมตาย
ดองไว้ทำไมอ่ะ
จระเข้ที่อายุหนึ่งถึงสามวันแล้ว
เอ้า ก็ตายแล้วไง
อันนี้ของจริงปะเนี่ย
อ๋อตายแล้ว
ก็ว่าน่าจะไม่ใช่ของ
สวยนะ นี่อันนี้ก็สวย ซากุระเฮ้ยสวยอะ ซากุระ ของจริงวะนะ โอ้ตู้ใหญ่มากอันเนี้ยอยากได้สักตู้เนาะมาตั้งไว้ในบ้านเนาะพี่
ซื้อเสื้อกลับไหมซื้อเสื้อกลับไหม
เสื้อไหน เออซื้อกลับไปใส่สักตัวดิ เนี่ย
นี่เจ็ดเก้าเหมือนกัน
แม่ ฟีสดึงแชม
มันมีนีโม่ดำด้วยเหรอ
ตัวละกี่บาทแล้วเนี่ย
เจ็ดเก้า
ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตัวเสื้อเด็กอันนี้ ไปปะ
รถไฟฟ้าไง
อันนี้จะเป็นปลาไหลไฟฟ้า
พี่มันเห็นในหนังไฟฟ้า
ดูดิตัวใหญ่มาก
เอาจริงๆเออ
ตัวหางมันพิ้วมากเลยนะ
บอกว่าตู้ลำโพงจะเกิดเสียงดังหลอดไฟฟ้าจะติด เมื่อปลาไหลไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา
ช็อตได้แล้วเนาะ
อันเหรอ
แล้วเขาจับมาได้ยังไงวะ เขาฉีดยาสลบเหรอ
ตู้ลำโพงจะเกิดเสียงดังหลอดไฟฟ้าจะติดเมื่อปลาไหลไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา
เขาบอกว่าตู้ลำโพงจะเสียงดังถ้าเกิดปลาไหลไฟฟ้ามันจะติด เอ้ยถ้าเกิดหลอดไฟฟ้าติด เนี่ยมันก็ปล่อยออกมา
มีปลา
จ้า
ปากกาแดง
แปลกนะปลาก็มีไส้เนี่ย
ดูไม่หวาดไม่ไหว ดูตู้นี้อ่ะ อย่างใหญ่เลยอ่ะ
ปลาตะเพียน
อืม
เขาเรียกปลาเขาเรียกปลากระพาเขาเราเขาเรียกปลาตะเพียน